ผักผักสวนครัวในกระถาง ต้านหวัดวันนี้นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ กะเพราค่ะ กะเพรา กะเพรานะคะ ส่วนนี้จะเป็นโหระพา โหระพา มีประโยชน์มากๆ เหมาะที่จะปลูกเป็นผักสวนครัว และนี่คือต้นแมงลัก แมงลักที่เราเอาไว้ ทำกับข้าวกินกับขนมจีนน้ำยา ใบแมงลักนะคะ พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนอุดมไปด้วยวิตามินซีสูงมาก พลาดไม่ได้เลยพริกขี้หนู มะนาว มะนาวก็เป็น พืชอีกชนิดหนึ่งที่มีวิตามินซีสูงมากๆนะคะ บ้านไหนมีมะนาวนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลย ตะไคร้ ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่าตะไคร้มีบทบาทมาก ในการที่จะใช้ บำรุงร่างกาย ปลูกตะไคร้กันนะคะ ฟ้าทลายโจร ต้นอาจจะเล็กไปสักหน่อย แต่บอกเลยว่า ได้ผลดีเลยล่ะค่ะ มะกรูด มะกรูดนะคะ อุดมไปด้วยน้ำมันหอมระเหย ต้นนี้ใหญ่มาก นู่นๆมีลูกด้วยเห็นเปล่า โน่นๆๆรุ่นลูกมะกรูด